เรื่องใหม่ของสยามอินเตอร์คอมิกผมบอกเลยว่าเรื่องนี้นี่คือสนุกมากๆ บอกเลยว่าเหมาะสำหรับใครที่แบบเป็นสายโหดสายดิบสายเถื่อน เรื่องนี้คือแบบเล่เข้ามาเลยครับ อันนี้คือทางของคุณเว้ย บอกเลยนะว่าถ้าใครที่ไม่ใช่สายเนี้ยเนี่ยห้ามไว้ก่อนนะ หรือว่าอยากจะเปิดใจก็แล้วแต่นะ แต่ขนาดผมเป็นคนที่สายโหด เจอบางตอนไปคือแบบคือมีดาวทุกคนบอกเลยว่ามันสะท้อนถึงความเป็นมนุษย์ที่แบบอยู่ในจุดที่ต่ำตมที่สุดอะทำไมชีวิตคนเรามันเจออะไรโหดร้ายได้ขนาดนี้วะ คือแบบเรื่องนี้คือถ้าใครที่แบบว่าชีวิตเทาๆอยู่แล้ว อย่าหาทำบอกเลย แต่ผมบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่เรื่องของความโหดอย่างเดียว มันมีจุดที่แบบมีจุดบูของมันอยู่ แล้วก็มีปมที่แบบอุ๊ยมันยังไงต่อนะ จากที่ผมพูดไปว่าไม่มี แอล ซี อะไรสนุกนี่คืออยากตบหัวตัวเอง คือเรื่องนี้คือแบบโอ้โอ้ my god สุดยอด จากที่ผมซื้อมาเล่มเดียวนะ ผมบอกเลยว่าผมไปอ่านต่อในเน็ต ตอนนี้น่าจะอ่านไปเล่มแปดเล่มเก้าแล้ว คือแบบหยุดไม่อยู่แล้วทุกคนบอกเลยสนุกมากๆ แต่ว่าบอกไว้ก่อนว่าเรื่องนี้ผมจะ keep ไว้ ผมก็จะไม่บอกจะไม่ spoil นะทุกคน จะ spoil มากสุดก็แค่ในเล่มแรกนะทุกคน ให้ทุกคนได้อรรถรส ใครที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อเรื่องนี้ คลิปนี้เนี่ยมีคำตอบให้คุณครับ ไปเราไปดูกันเลยดีกว่า ไปกัน ไปกันแบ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 นคือเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้หวือหวาอะไรเลยเว้ย มันเป็นแบบว่าโลก setting ปกตินี่แหละ แต่แล้ววันหนึ่งเนี่ยมันก็เกิดเหตุขึ้นมา มีอุกกาบาต ตกลงมาจากท้องฟ้า มันไม่ใช่เหตุการณ์ปกตินะ แม่งมีอุกกาบาตชนลงมายังโลกนะครับ แต่แล้วเนี่ยคือมันก็มีเอฟเฟกต์เยอะแยะแหละ แต่ว่าถ้ามันจบแค่นั้นอ่ะมันก็ไม่มีอะไรถูกปะ แต่ว่ามันไม่ได้จบแค่นั้นไง ไออุกกาบาตที่มันตกลงมายังโลกเนี่ย มันด้านมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามา คือมันเป็นแบบอภิมหาเอเลี่ยนที่มันจะมาฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์อีก ทีนี้คือแบบเกิดแบบวินาศสันตโลของจริงและจอห์นเนี่ยก็คือคนในหน้าปกเนี่ยแหละคือพระเอกของเราคือเป็นผู้รอดชีวิตก็จะไปเจอกับกลุ่มผู้รอดชีวิตคนอื่นๆ กลุ่มนี้แหละก็คือจะต้องหาทางรอดแล้วก็เอาชีวิตรอดจากโลกเนี่ยที่โดนเอเลี่ยนกำลังไล่ฆ่าเนี่ยเราก็เนี่ยก็จะมาเอาใจช่วยของกลุ่มพระเอกกันว่ามันเนี่ยจะรอดหรือไม่นะทุกคนจะพูดของธีมเรื่องก่อนคือถ้าใครเป็นคอหนังนะถ้าผมพูดสองชื่อเรื่องนี้ไปนะผมบอกเลยว่าทุกคนจะแบบเข้าใจเคลียร์มากเรื่องนี้นะคือผสมระหว่าง Mad Max Mad Max คือธีมเรื่องเว้ยถ้าเรื่องนี้มีรถนะคือแม่งใช่เลย Mad Max นี่แหละคือเหมือนมากคือแบบฉากแม่งมีแต่ทะเลทรายแล้วก็ Quiet Place เว้ยสองเรื่องนี้ผสมกัน Quiet Place เนี่ยถ้าใครไม่รู้จักเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของคนในเรื่องนี้ต้องห้ามพูดเว้ยถ้าพูดแล้วหรือว่าส่งเสียงดังหน่อยเนี่ยเอเลี่ยนคือจะรู้คือเอเลี่ยนในเรื่องอะหูดีมากใครพูดปุ๊บคือมันมาถึงนั่นแล้วก็ฆ่าเลยแต่ว่าในเรื่องนั้นอะเอเลี่ยนมันจะมองไม่เห็นนะแต่กับเรื่องนี้เนี่ยคือหูมันก็ดีคือถ้าใครพูดปุ๊บนะมันมาเลยเว้ยแล้วเหมือนมันจะเห็นด้วยนะผมดูแล้วว่าเอเลี่ยนมันเห็นมันคือโกงมากนั่นแหละครับสองเรื่องนี้คือบ่งบอกถึงเรื่องนี้ได้ดีมากๆว่ามันเป็นประมาณไหนทุกคนน่าจะพอเห็นภาพแหละโดยในเล่มแรกนะครับเราก็จะรู้แหละว่าพระเอกเนี่ยมันมากับน้องสาวเว้ยเป็นแบบผู้รอดชีวิตมาแต่ก็คือจิตใจคือบอบช้ำมากคือแบบสูญเสียทั้งพ่อแม่แต่แล้วด้านเนี่ยก็คือไปเจอกลุ่มผู้รอดชีวิตกลุ่มหนึ่งพอทีนี้แหละมันก็มาทีมฟอร์มกันแล้วไอในทีมนั้นอ่ะมันก็คือไปเจอสัญญาณลึกลับเว้ยคนเนี่ยก็คิดไปในต่างๆนานาเลยว่าแบบอุ้ยมันเป็นแบบว่าแหล่งกบดาน ที่ใหม่หรือเปล่า หรือว่าเป็นแบบ safe zone ที่แบบเป็นป้อมปราการที่แบบปลอดภัยจากเอเลี่ยนหรือเปล่า แต่ว่าพระเอกแบบมึงอย่าไปคิดเลย มันคือกับดักเว้ย เอาสมมติถ้ามันเป็นคน คนนั่นแหละแม่งอันตรายกว่าเอเลี่ยนอีกคือมันเหลี่ยม แต่แล้วแล้วทุกคนเนี่ยก็คือจะเดินทางไปเพื่อจะไปหาสัญญาณไอ้ลึกลับนั้น คือคนในโลกเนี้ยคือมันไม่มีความหวังแล้วไงขอแค่แบบมีความหวังเล็กๆ ให้มันมีชีวิตอยู่ต่อเถอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไป ผมบอกเลยว่าหลังจากนั้นนะคือแบบวินาศสันตโล ถ้าใครอ่านนะคือแบบ oh my god ผมขอเตือนไว้ก่อนเลยว่าทุกคนห้ามรักตัวละครเด็ดขาดถ้าใครเคยดู Game of Thrones มาก่อน แล้วก็มีจุดหักมุมพระเอกกับน้องสาวผมช็อกอะคือแบบฮะจริงเหรอ แล้วมันทำให้เราแบบเข้าใจตัวละครได้มากยิ่งขึ้นอะแล้วก็มีทิ้งปมไว้ท้ายเล่มนิดนึงที่แบบทำให้เรารู้สึกอยากอ่านต่อ แล้วก็เออ ก็น่าสนใจนะ ก็เลยทำให้ผมได้ไปอ่านเล่มสองต่อนี่แหละ ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ได้รีวิวเลยเว้ย พออ่านเล่มสองทีนี้ก็ยาวเลยเล่มสองเล่มสามเล่มสี่เล่มห้าแล้วนี่ผมบอกเลยว่าไอ้เรื่องความน่าสนใจเนี่ยจุดพีคคือมันอยู่เล่มห้าเว้ยคือแบบผมมันชอบมากสะใจมากคือในเรื่องนี้มันจะมีตัวละครที่แบบแม่งน่าหมั่นไส้มากๆผมจะคีย์ไว้ไม่บอกแต่คือแบบว่าถ้าใครอ่านถึงเล่มห้านะผมบอกเลยว่าแบบ มึงแม่งน่าหมั่นไส้มากพระเอกสุดยอดผมบอกเลยว่าความสนุกมันจะอยู่ตั้งแต่เล่มห้านี่แหละเล่มห้านี่คือแม่งเริ่มหนุกแล้วเว้ยอ่าแล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะใบ้ให้ใครที่รู้จักเรื่องเซตแมนผมบอกเลยว่า feeling มันคล้ายๆกันเนี่ยผมใบ้สุดแล้วใครจะรู้จักไหมคนเขียนเรื่องไอนี่แหละที่เพิ่งมี reprint ก่อนหน้านี้นะทุกคนแต่ว่าเรื่องหนึ่งที่ผมจะบอกไว้ก็คือเรื่องภาพอะผมชอบมากเว้ยเรื่องภาพ mood and tone อะไรอย่างเงี้ยชอบมากแต่ว่าผมติดใจเรื่องแบบว่าเรื่องเอกลักษณ์เรื่องของตัวละครอะไรเงี้ยมันดูไม่มีความ unique แบบว่าตัวละครมันดูธรรมดาจนเกินไปอะนะแต่ว่า ผู้หญิงคือสวยมาก โดยต่อมาเนี่ยเป็นเรื่องของการให้คะแนนใช่ปะเรื่องนี้เนี่ยผมเนี่ยจะหักคะแนนอยู่ทั้งหมดสองคะแนนด้วยกันก็คือหนึ่งดีไซน์ของตัวละครนะมันดูแบบไม่มีความเป็น unique เว้ยแล้วก็สองใช่ปะติดอยู่อย่างหนึ่งคือมันเป็นการ์ตูนรายเดือนเว้ยเล่มหนึ่งมันมีสามตอนใช่ปะแล้วตอนหนึ่งอะคือภาพมันเยอะมากอะทุกคนและแบบผมเป็นคนที่อ่านช้านุ้ยเล่มนี้คือผมอ่านประมาณเจ็ดหรือว่าสิบนาทีคือจบแล้วคือมันจบไวมากคือถ้าใครที่คนที่แบบเป็นคนคอรอแต่หนังสือผมบอกเลยว่ามีค้างอะคือคุณอ่านแป๊บเดียวคือแบบมันยังแบบไม่ทันไปไหนเลยอะเอ้าจบอีกแล้วอันนี้ผมว่ามันเป็นข้อเสียมากอะแต่คือมันดีนะมันดีบอกไว้ก่อนเรื่องนี้ผมก็เลยให้ไปที่แปดคะแนนนะทุกคนบอกเลยแล้วก็เป็นเรื่องที่ผมว่าผมจะให้อยู่ในคลาสแบบ rank S เลยคือแบบว่าเป็นการ์ตูนที่ผมตามอ่านแน่นอนหนุกมากถึงตอนนี้ผมจะอ่านไปเล่มแปดแล้วก็เถอะกว่าพี่หยามจะพิมพ์มาคือผมอ่านนำไปนู่นแล้วอะก็นั่นแหละครับสำหรับเรื่องนี้ผมบอกเลยว่ามันหนุกมากๆแล้วไม่แน่ว่าในอนาคตเนี่ยผมอาจจะทำอีกคลิปหนึ่งสำหรับการคุยเชิงลึกว่าแบบเรื่องของโครงสร้างเรื่องแล้วก็แบบแนวความคิดคือแบบเรื่องนี้คือมันยังคิดไปได้อีกไกลแล้วก็แบบว่ายังมีอีกหลายเรื่องที่ผมยังไม่ได้พูดเพราะว่าผมยังไม่อยาก spoil นะทุกคนก็นั่นแหละไว้ผมอาจจะทำคลิปเสริมมามันมีเรื่องที่แบบผมยังไม่ได้พูดแล้วแบบจริงๆมันปากมากแต่ว่าผมอ่านไปไกลเกินจนที่แบบว่ามันพูดไม่ได้เกินหนังสือไปเยอะมากถ้าใครที่แบบว่า สาย dark สายโหดที่แบบชอบ Berserk อะคือคุณไม่ควรพลาดด้วยเรื่องนี้คือแบบสุดยอดโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเราไว้เจอกันคลิปหน้าว่าผมจะทำอะไรต่อไปแล้วเราไว้เจอกันบ๊ายบาย